สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ
ครับผม
ที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับ จ้า
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นศรี เป็นบุญบารมีของวงตระกูลนะคะ ได้มารีวิว CAT 304 คันนี้นะคะ นะคะ
ตื่นเต้นอย่างครับ
ตื่นเต้นเพราะว่าคุณลูกค้าซื้อรถจากเรานะคะ คันนี้เป็นคันที่ 7 แล้ว
มันบ่แม่นประเด็นนั่น มันลักษณะบ่แม่นประเด็นนั่น
ชอบเจ้าของรถไงจบปะ
เออ
เขินอ่ะ เขินอ่ะพี่โจ
เก็บอาการเก็บอาการ
<laughs> ร้อน
นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้รีวิวนะครับ เจ้า CAT 304 นะครับคันนี้ก็เป็นคันที่ 7 นะครับของ ว่าที่ หลานเขยนะครับพอใจไป
เข้าใจแล้วพอใจแล้วคุณลูกค้าได้ไหม
เออ
ยังบ่รับนะคะพอเป็นคุณลูกค้านะคะ ยังบ่รับนะคะล้อเล่น
นะครับ ก็วันนี้นะครับก็วันนี้เราจะมารีวิว น้องชายคนเล็ก
ค่ะ
นะครับของพี่หน่อยนะครับหรือว่าทีมงานทองศรีสวัยของเรานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าลูกค้านะคะ ซื้อขายกับทางบางนาคันนี้เป็นคันที่ 7 แล้ว
ครับผม
จอต่อคิวทำอีกคันนึงก็คือ 320D นะคะเป็นคันที่ 8 นะคะเพราะฉะนั้นทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม ครับผม
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทีมงานทองศรีสวัยนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่พี่หน่อยรวมถึงทีมงานทุกคนนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ ให้ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ได้ดูแลรถของท่านอ้าวอันนี้พูดแบบไม่ได้อวย ถ้ารถบางนาเนี่ยบริการไม่ดี ช่างของเราตรวจเช็คไม่ดี เราจะมีลูกค้าแบบอุดหนุนเรายาวๆแบบนี้ไหม
ไม่เราเข้าใจอยู่แต่เธอพูดใหม่ได้ไหมต้องขอขอบคุณอะไรนะ
คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ โอ้ยพอแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อเอานะคะโอเค
เก็บอาการเก็บอาการอยู่ดีๆ
เก็บอาการนิดนึงนะคะ
นิ่งๆ เป็นกุลสตรีอย่าออกหน้าออกตา
เข้าสู่ขั้นตอนการรีวิวสินค้าของเรากันเลยค่ะบอกราคาค่าตัวไปเลยนะคะสำหรับ 304 คันนี้เป็นแคท
ครับผมเป็นแคทครับ
นะคะ จบไปนะคะในราคาซื้อขายอยู่ที่ 790,000 บาทนะคะแต่ขอบอกคุณผู้ชมทางช่อง
ครับ
YouTube ก่อนว่าราคา standard เนี่ยถ้าตรวจเช็คให้ใหม่ทุกจุดพร้อมทำสีจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ต้นๆนะคะ
ครับ
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็จะมี 1 นะคะ ติดตั้งระบบรายหัวเจาะ 2 ติดตั้งแอร์นะคะ อย่างที่บอกทุกคลิปนะคะ ราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอยู่ที่ option ที่คุณลูกค้าอยากจะได้นะคะ
ครับผม
โอเค เริ่มเลย พี่โจเริ่ม หากินง่ายบ้าเริ่มไหม ฉันได้พูดในสิ่งที่ฉันอยากจะพูดแล้วเธอก็เริ่มสิ
นะครับก็อันนี้เราจะสู่ขั้นตอนกันแบบมาตรฐานแล้วกันนะครับก็ได้อย่างที่ท่านได้พบกับบรรยากาศปั๊บปั๊บเปิดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เบื่อคนยิ้มแท้ มันใส่ นะครับคันนี้นะครับก็เป็นรถ ยี่ห้อแคตเตอร์นะครับแคทนะครับหรือว่าแคตเตอร์วิลล่านะครับแต่เราเรียกง่ายก็แคทนะครับ
ใช่ค่ะ ครับผม
ครับถ้าแคทก็เป็นรถขุดแคตเตอร์วิลล่าเป็นรถดันนะครับถ้าแคททั้งดันก็จะเป็นแคตเตอร์วิลล่า
อะไร อะไร
ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้
นะครับ
นะคะเริ่ม
ตัวนี้นะครับเป็นน้องเล็กนะครับตัวนี้เป็น304 CR CR นี่ก็ย่อมาจากตูดสั้นนะครับถ้าไม่มี CR ก็จะเป็นตูดยาวนะครับตัวนี้ก็อยู่ในสเปค4ตัน303ก็3ตัน302ก็2ตันครับ304
ครับผม ครับผม
4ตัน305 5ตัน320ก็20ตัน
ค่ะ
312ก็12 ตัน
12 ตัน
นะครับเพราะว่าแคทนี่เขาจะนำหน้าด้วย3ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
แคทนี่เขาชอบ 3
ให้ดูเลขนำท้าย3เหลือ04ก็4ตันนะคะแค่จะเริ่มต้นเลข3เลข3ก็คือเหมือนเป็น
ครับผม 3ไม่นับนะครับ3ไม่นับ นะครับ 3ไม่นับ
โอเคแค่นั้นนะคะ
ครับผม
แล้วอย่างที่บอกนะคะในเรื่องของสีสันนะคะบอกคุณผู้ชมทุกคลิปเลยอยากได้สีอะไรนะคะทีมงานของเราจัดให้ได้หมดนะคะดูอย่างคันนี้นะคะไปจอดไว้กลางทุ่งหน้านี่บ่ได้ได้นี่
ครับ เป็นอย่างงัวแลน
ว้ายงัวแลนไล่แล้ว
อุ้ยอย่างว่าอุ้ยเป็นนอกแท้อะไรนะที่ไหนนะ
นะคะ งัวแหลนไล่เลยนะถ้าไปจอดกลางทุ่งนานี่งัวแหลนไล่เลยนะคะ
มันนี้เบิ่งคนมีความสุขกระดาษ
เอาสีรถสวยไงคุณลูกค้าอุดหนุนต่อเนื่องไง
ความสุข ก็ เราก็ไม่ได้พูดอะไร
มันก็ดีไงก็ใช่ไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร แดดมันก็ร่มอยู่ไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อน
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อาก็ไม่ได้พูดอะไรอาก็ไม่ได้แกงอาก็ไม่ได้ต้มไม่ได้อะไร
พอ คุณผู้ชมอยากดูรถแล้วเขาไม่อยากฟังเรื่องฉันหรอกเปิดค่ะ
ครับ เปิดแผงครับ
เปิดไม่เปิดค่ะพี่โจเปิดค่ะวันนี้ไม่มีแรงค่ะ
เฮ้ย นะครับหน้าพี่น้องปองไปนะครับเราเข้า เดี๋ยวผมสิบังไว้ครับเดี๋ยวผมบังไว้
โอเคค่ะ
นะครับก็เข้าสู่พิธีการนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสีสูบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องมิตซูนะครับในตระกูล SCL นะครับอันนี้เป็นเครื่องมิตซูนะครับ4สูบนะครับก็อะไรหาง่ายทั่วไปนะครับส่วนปั๊มไฮดรอลิก นี่นะครับท่านก็จะได้พบ คุ้นหูคุ้นตาในรถโคมาสูนะครับ PC 45-1 นะครับหน้าตาก็ใกล้เคียงคล้ายกันนะครับละไม้เขาเรียกอะไรละไม้คล้ายเคียง แมนบอเอิร์ด
ใช่ค่ะ
ละไม้คล้ายเคียงใช่ไหม นะครับเราพอดีผมจะตกหล่องเรื่องภาษาไทยหน่อยนะครับ
ภาษาไทยนะคะ
เลยต้องถามน้องเขานะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับมาเป็นแท็กเหล็กอยู่แล้วนะครับผมเป็นแท็กเหล็กอยู่แล้วเราก็ทำการตรวจเช็ค ข้อโซ่ roller นะครับแล้วก็เสริมเฟรมโอ้ทาได้ไหม
ตอนนี้ถ่ายรูปในเด้อบูข่างทางกันไปในเด้อ
นะครับอันนี้เราก็เสริมปลายเฟรมให้เรียบร้อย
ว่าไปพี่โจว่าไป กี่ร้อยบอกกี่ร้อยสั่งกองบอกมาเร็วๆคุณผู้ชมถ่ายอยู่
นะครับแล้วก็ตัวนี้มีเกียร์ยางนะครับเนื่องจากว่าคุณลูกค้าจะไปเดินที่ ถนนปูนนะครับแต่มันก็มีอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้ใส่หรือว่าไม่ได้อะไรให้นะครับอันนี้เป็นเดิมๆ
ใช่ค่ะ ก้อนยางนะคะเดิมๆติดกับตัวรถมานะคะใบแท็กก็เป็นใบแท็กเดิมนะคะเสริมเฟรมข้างล้อนำให้อยู่แล้วเช่นเคยนะคะ
โอ้ยคนล็อกไว้ อย่าเฝ้าจมไปเปิดกุญแจมะน้องนะให้ก็ยืนยิ้มอยู่เว้ยคือคนมีความสุขนี่
เราต้องเอากุญแจใช่ไหม โอเคค่ะ
ออกได้ปะ
ไป
ครับเดี๋ยวน้องเขาไปเอาแจกุลมา อ๋อกุญแจป่ะ แปมแพมแพมนะครับข้างในนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บของถังน้ำมันโซล่าแล้วก็อันนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเวลาเราตรวจเช็คนะครับ เวลาเราตรวจเช็คเราก็จะทำการตั้งไว้นะครับนี่ก็คืออย่าให้เกินกว่าระดับนี้นะครับแล้วก็อย่าให้มันต่ำกว่าระดับนี้นะครับส่วนถังโซล่านี้เราทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยถังไฮดรอลิกล้างให้ใหม่เปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือพูดง่ายตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับระบบแบตเตอรี่ก็ทำให้นะครับตัวนี้ ฝาปิดนะครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับผมเป็นไฟเบอร์ไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับแต่อนาคตแตกเราก็สามารถปั๊มเหล็กใส่ให้ส่วนตัวนี้มีระบบรายหัวเจาะ เพิ่มเติมนะครับเราก็ทำการเดินได้ใหม่นี่นะครับเดินแบบ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ ครับไม่ใช่เดินแบบบะเละเคคานะครับนี่ดูการดัดลายของทีมช่างผมครับ นี่ดูการวางระบบลายเนี่ย
ติดตั้งให้แบบระบบมาตรฐานเลยนะคะพร้อมใช้งานนะคะ
นะครับนี่ อันนี้เป็นวาล์วนี้เราทำการสั่งมาจากประเทศเกาหลีนะครับหรือว่าประเทศ
โคเรียค่ะโคเรีย
เกาหลี
ค่ะ อันนี้เบาเราเป็นของแท้เกาหลีเลยใช่ไหมคะ
นะครับเป็นของแท้เกาหลีเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดดีนะครับไม่รั่วนะครับผม มาเป็นแบบเป็นกอกเปิดปิดอะไรครับอันนี้เป็นแบบมาตรฐานสากลนะครับ
นะคะ
แล้วก็มุ้งกีนะครับตัวนี้ เป็นมุ้งกีเก่านอกมาเลยนะครับแล้วเราก็ทำการเสริมหลังให้ส่วนฟันนะครับเป็นแบบสีแก้วมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วง
เป็นแบบสีฟันนะคะสำหรับบุ้งกีนะคะ
ก็เป็นสเปคเดิม ครับส่วนซีลกระบอกนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดนะครับเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดแต่ตัวนี้ก็จะมีติดตั้งระบบลายหัวเจาะมาให้แล้วก็ติดตั้งระบบแอร์นี้เราติดตั้งใหม่ที่เมืองไทยนะฮะแอร์เนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแอร์เย็นเย็นเลยนะคะ
นะครับ ตัวนี้นะครับมีผานดันนะครับผานดันนี้จะไม่สามารถจกดินได้นะครับผานดันนี้สำหรับดันดินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้าใจตรงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะก็จะมีตะแกรงกันกระจกนะคะที่ติดตั้งให้แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ
ครับผม ครับผมบนหัวเก๋ง
ภายในนี่ก็เก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวให้พี่โจพาดูภายในหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของฟิล์มนะคะก็ติดให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะแล้วก็แอร์พี่โจบอกไปแล้วนะว่าติดตั้งที่เมืองไทยอะไร
ครับ เบิ่งภายใน
โอ้ยไม่เอาไม่ไหวอ่ะจะมาดูภายในอะไรไม่ไหวไม่ไหวนะคะ
เอา เพราะว่าเบิ่งภายในกับสิถอดเสื้อได้เลยนี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นะคะ
พอได้ประมกนี่
สำหรับชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ที่ 4,407 ชั่วโมงนะคะ
เอา เนี่ยก็
อะไร 4,407 ชั่วโมง
โอ้ แสดงว่าเจ้าของเขานี่ชอบเลข4มากครับ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับผม เอาขึ้นมาเล่นหมกว่าอุตส่าห์โยนให้แล้ว
ตอนนี้ สมองไม่ลื่นไหลนะคะใช่ค่ะ
เป็นยังไงนี่ สมองไม่ลื่นไหล นะครับเรามาดูระบบภายในนะครับระบบภายในมาอันนี้อาจจะแคบหน่อยนะครับอันนี้ผมก็จะยังไม่ได้ขึ้นไปนั่งนะครับก็จะให้ FC ดูกันก่อนนะครับภายในนี้เราพ่นให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับส่วน ช่องแอร์นะครับทีแรกจะลงตรงนี้นะครับลงข้างล่างเพื่อเก็บให้มันสวยงามแต่พี่คนขับบอกว่าให้เอาขึ้นระดับ ข้างๆหูว่างั้นนะครับจะได้เป่านะครับเราก็ยกขึ้นให้นะครับตามจริงที่แรกจะใส่ตรงนี้ นะครับนี่จะใส่ตรงนี้นะครับนี่ ใส่ตรงนี้นะครับสองฝั่งมันจะเชิดขึ้นข้างบนนะครับแต่พี่คนขับว่ากลัวจะเย็นไม่ทันใจ นะครับก็เอายกขึ้นสูงให้หน่อยนะตอนนี้มีติดตั้งระบบวิทยุให้ใหม่นะครับนี่วิทยุติดตั้งให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมขอเสียบกุญแจก่อน นะครับระบบก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ นะครับเป็นระบบเมนนวลธรรมดานะครับ มืดหน่อยนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกจความร้อนอันนี้ก็จะเป็นเกจโซล่านะครับ อันนี้ก็จะมีสวิตช์ไฟปกตินะครับไม่มีอะไรมาก นี่ นะครับ เขาจะขึ้นเป็นแบบธรรมดาอันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์นะครับหัวเผานะครับนี่เห็นไหมครับนี่หัวเผาอันนี้แรงดันน้ำมันเครื่องอันนี้ไดชาร์จ อันนี้คือเวลาน้ำมันโซล่าหมดนะครับก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นเกจความร้อนอันนี้เกจโซล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นผานดันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแตร นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์ไฟ นะครับอันนี้สวิตช์ไฟเลนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพัดลมแอร์ ครับอันนี้ก็จะเป็น เร่งน้ำยานะครับก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับรุ่นนี้ส่วนเต่ากระต่ายรุ่นนี้นะครับอยู่ที่เท้าเหยียบ นะครับ เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้ เจ้าเอิร์ดอ่ะ เอสปิดครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอียงซ้ายเอียงขวานะครับหรือว่าหักคอนะครับ ก็คือระบบเอียงคอนะครับเอียงคอรถตรงนี้ นะครับก็จะเอียงซ้ายขวา นะครับแล้วก็ตัวนี้ เต่ากระต่ายครับเต่ากระต่ายก็เหยียบตรงนี้ส่วนตัวนี้นะครับ หัวเจาะก็อยู่ตัวนี้นะครับผมนี่ นะครับอันนี้เราทำให้เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ส่วนที่ปัดกระจกน้ำโฟที่ปัดกระจกก็จะเป็นตัวนี้ ครับที่ปัดกระจก ที่ปัดกระจกปัดกระจกเดี๋ยวผมดูก่อนที่ปัดกระจกอยู่ตรงไหนเนาะสวิตช์เดี๋ยว ที่ปัดกระจก เดี๋ยว นะ เอ๊ะ หาที่ปัดกระจกที่ปัดน้ำฝนไม่เจอเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะครับ มันอาจจะอยู่แถวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ศึกษามานะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผม ดูที่ปัด เอา เดี๋ยว หาสวิตช์ที่ปัดกระจกน้ำฝนไม่เจอ มันอยู่ใส เดี๋ยวผมต้องไปถามช่างอีกทีนะครับ ตอนนี้มีที่ปัด น้ำฝนด้วยนะครับผม แต่จะมันหูครับว่าสวิตช์มันอยู่ใส <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวค้างที่ปัดน้ำฝนไว้แล้วกันนะครับ เพราะผมยังหาสวิตช์ก็ไม่เจอครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ตรงแถบทางนี้นะ ที่ปัดน้ำฝน นะครับ ก็จะค้างไว้ก่อนไม่รู้อยู่ไหนครับมันดำเมียนกันโอ้ที่ปัดน้ำฝนมันอยู่นี่โอ้ยเนาะ วายุ นะครับที่ปัดน้ำฝนมันอยู่นี่โอ้ยเนาะ เนี่ย นะครับ โอ้ยจะเป็นมันเสียงไปดีนะครับที่ปัดน้ำฝนอยู่นี่ นะครับโอ้ยเนาะ นี่นะครับ เตรียมโต๊ะมาพี่น้องนะก็มีไฟบนหัวเก๋งนะทุกอย่างสมบูรณ์นะครับน้องบุ๊ก เรายาว
จัดไป
นะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูนะครับอึ๊บ ขออนุญาตปิดประตูครับ อันนี้ไม่มีออโต้นะครับอันนี้ไม่มีระบบออโต้ นี่ก็จะเป็นระบบเร่งเครื่องเลย เดี๋ยวผมเบาสัญญาณก่อน โอ้ เร็วเฟี้ยวฟ้าครับ โอ้นิ่มดี แอร์เย็นครับเพราะว่าเก๋งมันเล็ก โอ้เร็วมาก เสียงเครื่องก็จะเข้าในเก๋งหน่อยนะครับ สวิงนิ่มๆครับ นะครับรุ่นนี้ก็ถ้าเราใช้ร่วมนี้จะเร็วนะครับนี่ นะครับเนี่ยเวลาสวิง ยกด้วยสวิงด้วยเนี่ยจะเร็วปื้ดขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นปั๊มนิ้วนะครับนี่ ถ้าสวิงอย่างเดียวนี่จะช้า มันต้องใช้ร่วมนี่นะครับเนี่ย โอ้เร็วดีครับนิ่มด้วย อันนี้เป็น304นะครับหรือว่ารถสเปค4ตันนะครับผมตัวนี้กับเครื่อง Mitsubishi ครับ SCL นะครับเป็นรถ ถือว่าเป็นรุ่นที่ดูแลง่ายนะครับไม่มีระบบไฟฟ้านะครับก็ถ้าเทียบเท่าโคมัสูก็จะเป็น ขนาด PC 40 รุ่น 7 นะครับประมาณนี้นะครับไฟฟ้านี่ไม่มีเลยนะครับ พูดง่ายคือเป็นนวดทั้งคัน นะครับแต่ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งระบบแอร์ให้ท่านใหม่นะครับ <coughs> ติดตั้งแอร์ให้ใหม่นะติดตั้งระบบลายหัวเจาะให้ใหม่นะครับทำสีใหม่นะครับ ส่วนบูชสลักนะครับต่างๆนะครับนี่เราทำการทำให้ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ไม่ได้ นี่ครับไม่ได้ยินเสียง นะครับนี่ โอ้เร็วดีครับ นะครับถ้าใครนะที่กำลังสนใจนะครับรุ่นนี้ นะครับ PC เนี่ย PC มาท่าน นะครับแคท304นะครับเราก็จะมีเหลืออยู่1คันนะครับ มีระบบ เก๋งเหมือนกันนะครับ นี่ก็ตัวนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 790,000 บาทนะครับผมนี่ ทำให้ท่านเสร็จสรรพแบบนี้นะครับออปชั่นแบบนี้เลย นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับหรือว่า กิ้งก้างเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกระเต่า เต่าครับ กระต่ายครับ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  เราทุกอย่างสมบูรณ์นะครับนี่ แอร์เย็นครับ เพลงเพราะเปล่า
เป็นยังไงคะคุณผู้ชม เร็วแรงทะลุมิติไปเลยไหมคะ เดี๋ยวเรารอโชเฟอร์ของเราก่อนนะคะ
เว้นระยะห่างทางสังคม
โอ้โหวิทยุ
ใช้แอปไทยชนะ หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด หมั่นล้างมืออยู่เสมอ หมั่นทำความสะอาดบริเวณสัมผัสร่วม สวมหน้า
นะคะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจ้วงกลางอากาศนะคะหรือเป็นการทดลองระบบให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะสำหรับ CAT 304 คันนี้นะคะปลายทางไม่ใกล้ไม่ไกลเรานี่เองค่ะอยู่ที่บางพลีนี่แหละนะคะสมุทรปราการ เดี๋ยววันนี้คุณลูกค้าจะเข้ามาทำการตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะคุณลูกค้ารับรถเองนะคะสำหรับคันนี้โอเคอย่างที่บอกไปนะคะร้านเรานะคะนำเข้ารถขุดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์อะไรจ๊ะ
ครับผม 085-840-0788
และ 082-919-3748 นะคะร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหากวันใดนะคะจะทำการหยุดก็จะมีการโพสต์แจ้งไว้ที่เพจแล้วก็
และเบอร์
Facebook นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะที่แฟนเพจของเรานะคะชื่อรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะแล้วก็ Facebook นะคะพิมพ์เข้าไปเลยใน Facebook บางนาเว้นวรรคแทรคเตอร์เป็นภาษาไทยนะคะก็จะเจอ Facebook ของเรานะคะเขาทำอะไรอ๋อโอเคโอเคนะคะทำไปทำไปคิดว่าดีก็ทำไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะส่วนท่านใดนะคะที่สนใจจะมาดูรถนะคะหากช่วงนี้สถานการณ์มันน่ากลัวนะคะโควิด -19 นะคะไม่สะดวกเดินทางมาเรามีบริการสั่งซื้อสั่งจองทางโทรศัพท์ได้นะคะหากจะใช้บริการไฟแนนซ์ไปบริการคุณลูกค้าถึงที่บ้านค่ะมีเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คุณผู้ชมดูชิวๆไปนะคะไม่ต้องสาระเราสองคนหาสาระไม่ได้นะคะอยากให้ดูแบบ ไม่เครียดนะพี่โจเนาะดูแบบอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้เอิร์ธกับพี่โจต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ